อยู่ที่ไหนนะสมหมาย สมหมาย เห็นสมหมายมั้งป่ะ ลูกอีสมหมาย
โอ้ยเลิกล้อชื่อแม่คนอื่นได้แล้ว
วันนี้ฉันจะต้องรู้ให้ได้ว่าพ่อมันน่ะชื่ออะไร
ตั้งใจจะล้อทั้งโคตรเลยใช่ไหม
นั่นไง เจอตัวจนได้ รู้ป่ะว่าพ่อมันชื่ออะไร
นี่มึงยังไม่เลิกอีกเหรอ พวกเรานะควรจะรักกันไว้ไม่ใช่ไปล้อชื่อพ่อแม่เขานะเข้าใจไหม
งั้นกูไปถามเองก็ได้
เฮ้ยเดี๋ยวมึงไม่ฟังกูเลย
มึงไม่ต้องมาห้ามกูลูกอีต้อย
เจ้าเฮ้ย เฮ้ย
เย้ย
เดี๋ยวนี้ พลังนี่มันช่างร้ายกาจ
โอ้ยเจอตัวจะได้นะลูกอีสมหมาย กูมีเรื่องที่จะถามมึงสักหน่อยอะนะ
พอแล้วไอ้สันขวาน
อะไรเหรอ พ่อนายชื่ออะไรงั้นหรอ
ของแบบนี้นะมันต้องหาเองสิ
เงี้ย เฮ้ยขวางฉันทำไมลูกยายต้อย
มึงนี่เอาแต่ล้อชื่อแม่กูมึงกล้าบอกชื่อแม่ตัวเองมาบ้างไหมล่ะ
ทำไมจะไม่กล้าฮะ
โอ้ยป๊อตนี่หว่า
ถ้าพูดไปมึงก็ล้อชื่อแม่กูสิ กูมีวิธีที่จะรู้ชื่อพ่อแม่มึงละ
ฮะ
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผา
เนตรวงแหวนกระจกเงาหมื่นบุปผาสามารถรู้ชื่อพ่อแม่ใครก็ได้เพียงแค่มองหน้าเท่านั้น
มึงเนี่ยพ่อชื่อปืดใช่ไหม
เว้ยรู้ได้ยังไงคะเนี่ย
พ่อหนูชื่อประหยัดนะคะอาจารย์ข้ามไปเลยละกันนะของมึงอะ หนูละคะอาจารย์ นานี่ชื่อช่างอุบาทจนอ่านไม่ได้นี่สเกาเตอร์ของเราน่ะเสียไปแล้วอย่างนั้นหรือ โอ้ย เฮ้ยไม่ได้เรื่องจัดการเองก็ได้ ยังไงซะต้องรู้ชื่อพ่อมันให้ได้
เราจะทำตามสัญญา
มาแล้วสินะ
ของเวลาอีกไม่นานจะ
สะกดจิต
เออ
การสะกดจิตใช้ไม่ได้ผลถ้าอย่างนั้น คงต้องลองใช้จิตสัมผัสแบบคุณริวดูซะแล้วเอาละ
เด็กดีนะเด็กดีเจ้าหมาน้อยน่ารักเจ้าหมาน้อยน่ารักใช่ฮะ
เจ้าหมาน้อยน่ารักเฮ้ยมึงเห็นกูเป็นหมาไปได้ยังไงเนี่ย โอ้ยถ้าไสยศาสตร์ใช้ไม่ได้ผลก็มอมยามันเลยละกัน
เฮ้ยนาฬิกาใครกูไม่ได้ยืม
หน้ากากอนามัยช่วงนี้ยิ่งขาดแคลนอยู่นี่มึงเล่นอะไรของมึง นี่ก็ลองไปทุกวิธีแล้วนะทำไมมันถึงยังไม่ได้ผลสักทีละเนี่ย สม เกียรติ สมหมายสมศักดิ์สมปองสมชายสมพงษ์กูล่อเขียนไว้ทั้งกระดานแบบนี้นี่แหละมันต้องโดนสักชื่อหนึ่งนั่นแหละนะ